ว่าด้วยเรื่องหอมแก้มในวันเกิดออฟโรด
หนึ่งสองสาม
สองไป
พัชวอนด้วยพัชวอน
แหม
เมื่อถึงคิวตัวเอง
ดีฟนะ
โอ้ยตายกดวิดีโอพี่
ลูกค้า
อ๋อ
ซิบข้างหู ว่า ลัง ลัง